Lotus Pick and Go by True Digital ร้านค้าอัจฉริยะไร้พนักงานเต็มรูปแบบแห่งแรกในไทย พลิกโฉมธุรกิจค้าปลีกตอบโจทย์ทุกมิติความต้องการ โดยเปิดให้บริการแห่งแรกที่ Lotus นอร์ธ ราชพฤกษ์เติมเต็มการเป็น Smart Life Solution ของ Lotus ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตรอบด้าน โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสำหรับการเข้ารับบริการเพียงสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอป True Money Wallet หยิบสินค้าแล้วเดินออก ระบบจะชำระสินค้าอัตโนมัติ โดยต้องมียอดขั้นต่ำ สองร้อย บาทในแอปพลิเคชัน True Money Wallet เป็นการสร้างประสบการณ์ช้อปปิ้ง smart ในยุคดิจิทัล ตอบสนองการใช้ชีวิตเร่งรีบของผู้บริโภค ที่ต้องการซื้อสินค้าแบบสะดวกรวดเร็ว คัดสรรสินค้าสะดวกซื้อกว่า สี่ร้อย รายการ ทั้งเครื่องดื่มขนมขบเคี้ยวของใช้ในชีวิตประจำวัน โดย True ได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลล้ำสมัยยกระดับการใช้ชีวิตของคนไทย ด้วย True Virgo เอ ไอ แพลตฟอร์มค้าปลีกอัจฉริยะที่ขับเคลื่อนระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบของร้าน ที่ประสานการทำงานของหลากหลายเทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างลงตัวไร้รอยต่อ ทั้งกล้อง เอ ไอ อัจฉริยะที่สามารถเรียนรู้และเพิ่มความแม่นยำในการตรวจจับและบันทึกข้อมูลภายในร้าน ป้ายราคาระบบดิจิทัลที่ปรับเปลี่ยนราคาสินค้าต่างๆ ได้ทันทีตามต้องการ Digital Payment System ระบบชำระเงินแบบดิจิทัล และ Data Visor แพลตฟอร์มบริหารจัดการข้อมูลแบบองค์รวม วิเคราะห์และประมวลผลแบบเรียลไทม์พร้อมแสดงข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ผ่านแดชบอร์ด เพื่อให้ร้านค้าสามารถนำข้อมูลเชิงลึกไปใช้ในการบริหารจัดการร้านค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ